สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่อง เราเป็นหุ้นส่วนกัน จากพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อสิบห้าถึงข้อสิบเจ็ด
พระธรรมปฐมกาลบทที่สอง ข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ด พระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดน ให้ทำและรักษาสวน พระเจ้าจึงทรงบัญชาแก่มนุษย์นั้นว่า บรรดาผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้ เจ้ากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่ว ผลของต้นไม้นั้นอย่ากิน เพราะในวันใดที่เจ้าขืนกิน เจ้าจะต้องตายแน่
เมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างอาดัมขึ้นแล้วพระองค์ก็ให้อาดัมนะดูแลรักษาสวน และก็บอกอาดัมว่า ผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้กินได้นะ ยกเว้นต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีความชั่วนั้นผลของมันเจ้าอย่ากิน ถ้ากินเมื่อไหร่เจ้าจะตาย นะ และพระเจ้าก็ตรัสว่าเอ๊ะผู้ชายหรืออาดัมไม่ควรจะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ให้กับเขา ที่พระเจ้าพูดคำนี้เพราะว่าเนื่องจากตลอดเวลามาเนี่ยอาดัมยังไม่มีคู่ครองเลย พระเจ้าสร้างสิ่งต่างมาก็เยอะสัตว์ต่างๆก็เยอะ นะฮะอาดัมก็ทำแต่เพียงแค่ตั้งชื่อให้ นะฮะไม่สนใจสัตว์ต่างๆนั้น นะครับด้วยเหตุผลนี้พระคัมภีร์จึงได้กล่าวต่อมาว่า พระเจ้าได้ทำให้อาดัมเนี่ยนอนหลับ แล้วก็ชักกระดิกกระดูกซี่โครงของอาดัมเนี่ยออกมาแล้วก็ สร้างให้เป็นหญิง นะบนพื้นฐานแห่งพระฉายาของพระเจ้าเหมือนกัน เมื่ออาดัมตื่นขึ้นมาก็เห็นฮาวา นะครับดังนั้นไม่ชื่อฮาวาแล้วตอนหลังอาดัมก็มาตั้งชื่อให้เห็นผู้หญิงขึ้นมาก็บอกโอ้คนนี้แหละใช่แล้ว นะกระดูกจากกระดูกของเรา เราจะเรียกเรียกว่าหญิง นะเรียกว่าหญิงนะครับก็เลยเป็นผู้หญิง ของอาดัมแล้วก็เขาก็อยู่กัน ในฐานะสามีภรรยากันเป็นเนื้ออันเดียวกัน ดังที่กล่าวมาที่ผ่านมานะครับและก็ไม่มีคำว่าแยกจากกันแน่นอน แต่นอกจากการเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ พระเจ้าคาดหวังก็คือว่าทั้งสองคน ต้องช่วยกันดูแลสวน เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้กับอาดัมคือการดูแลสวนเอเดน แต่สวนเอเดนคงกว้างพอสมควรมีงานเยอะ นั้นพระเจ้าจึงจะเห็นว่าผู้ชายควรจะมี ครอบครัวมีคู่ครองเพื่อจะช่วยกันดูแล เมื่อเราใช้คำว่าช่วยกันดูแลเราจึงหมายว่ามันเป็นเหมือนหุ้นส่วนกัน นะเป็นเหมือนหุ้นส่วนกันเพราะผลประโยชน์ที่ได้รับจากการดูแลทุกคนก็ได้สองคนได้ นะฮะ นั้นทั้งสองคนในถ้าเป็นสามีภรรยากันนอกจากเป็นเนื้อเดียวกันแยกจากกันไม่ได้แล้วก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาคือการเป็นหุ้นส่วน เมื่อเราพูดถึงหุ้นส่วนเนี่ยมันหมายความว่าเป็นเจ้าของร่วมกัน นะครับ เป็นเจ้าของร่วมกัน มีสิทธิ์ ในสวนเอเดนเหมือนกัน ต้นไม้ทุกอย่างสัตว์ทุกตัวในสวนนี้ ทั้งสองคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ นะฮะ ด้วยกันไม่ได้แยกกันว่าใครเป็นใครใครเอาเท่าไหร่ไม่ทั้งหมดเนี้ยทุกคนมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของร่วมกันต้องดูแลด้วยกันนะครับอันนั้นคือสิ่งสำคัญเมื่อ มีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของร่วมกัน สิ่งที่ตามมาอีกอย่างคือว่าต้องรับผิดชอบร่วมกัน นะไม่ใช่เพียงแค่แสดงออกถึงความเป็นเจ้าของ แต่ไม่รับผิดชอบอะไรก็ตามแต่ที่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของ สิ่งที่ตามมาคือหน้าที่คือต้องรับผิดชอบดูแลเหมือนเรามีอะไรเป็นเป็นของของเราเนี่ย นะสิ่งที่ตามมาของเราคือต้องดูแลเขา ถ้าเรามีรถเราเป็นเจ้าของรถ เราก็ต้องดูแลรถเรามีบ้านเป็นเจ้าของบ้านเราก็ต้องดูแลบ้าน นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเรามีครอบครัวแต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันนะฮะเราสองคนเป็นหุ้นส่วนกัน ต่างคนต่างเป็นเจ้าของแก่กันและกัน นะฮะเมื่อเป็นเจ้าของแก่กันและกันปั๊บเนี่ยปั๊บเพียงว่าชายมีอำนาจเหนือหญิงและหญิงก็มีอำนาจเหนือชาย นะครับนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงเมื่อเรามีความเป็นเจ้าของแล้วก็ต้องเป็นต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแล สามีต้องดูแลภรรยาและภรรยาก็ต้องดูแลสามี ไม่ใช่ปล่อยให้การดูแลนี้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง นะครับนั่นคือ สิ่งสำคัญแล้วพูดถึงหน้าที่ปั๊บนะก็มีบทบาทต่างกันเฉย ถ้าเป็นสมัยก่อนหน้าที่ของผู้ชายคือออกไปหาไปทำไปทำมาหากิน ส่วนหน้าที่ของผู้หญิงคือดูแลบ้าน นะฮะเลี้ยงลูกอะไรต่างๆพวกนี้สมัยก่อนก็เป็นแบบนั้นนะฮะแต่สมัยนี้ก็มีความแตกต่างกัน ทั้งผู้ชายผู้หญิงอาอาจต้องไปหางานทำ หาเลี้ยงชีพด้วยกัน อาจจะแยกกันทำหรือไปทำด้วยกันก็ตามแต่นั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องรับผิดชอบในการดูแลครอบครัว นะฮะและก็รับผิดชอบในการดูแลซึ่งกันและกัน เราไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นเขาเป็นหุ้นส่วนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ต้องมีเป้าหมายเดียวกัน เมื่อเราเข้าหุ้นส่วนบริษัทกับใครสักคนหนึ่งเราต้องมีเป้าหมายด้วยกันถ้าบริษัทนี้เขาทำการเกี่ยวกับเรื่องค้าขายที่ดินเป้าหมายคือการค้าขายที่ดินถ้าบริษัทนี้เขาทำการค้าขายบ้านก็ค้าขายบ้านด้วยกัน นะฮะหรือบริษัทค้าขายผลไม้ก็ผลไม้นะฮะหรือบริษัทก่อสร้างก็คือก่อสร้างมีเป้าหมายเดียวกัน นะการเป็นหุ้นส่วนนั้นบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของร่วมกันรับผิดชอบด้วยกันแต่ขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายด้วยกันครอบครัวก็มีเป้าหมายด้วยกันคือว่าเราต้องอยู่ด้วยกันไปจนตายนี่เป้าหมายของครอบครัวนะเป้าหมายของครอบครัวคืออยู่ด้วยกันจนตายทุกคนต้องพยายามรักษา กันและกันไว้ไม่ให้มีปัญหา ช่วยดูแลกันและกันไว้ นะเอาใจใส่กันและกันเพื่อเราสามารถยืนยาวกันต่อไปเดินหน้าต่อไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตอันนั้นคือบทบาทหน้าที่ของความเป็นครอบครัวความเป็นหุ้นส่วนแก่กันและกันฉะนั้นจะหนุนใจนะครับบางครั้งบางคราเราขาดความเข้าใจเรื่องนี้นะครับสามีภรรยาในยุคใหม่สมัยใหม่อาจมีความรู้สึกว่าถ้ามันไม่ถูกใจกันก็เลิกกันไปอะไรต่างๆเนี้ยก็ดูเหมือนใช่แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่เจตนารมณ์ของพระเจ้านั้นเจตนารมณ์เจ้าคือว่าเมื่อเราเป็นครอบครัวแล้วต้องเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อเป็นเนื้อเดียวกันนั้นเป้าหมายคือแยกจากกันไม่ได้เมื่อแยกจากกันไม่ได้ทุกคนมีมีส่วนในการต้องดูแลกันและกันในฐานะหุ้นส่วน ต่างคนต่างเป็นเจ้าของต่างคนต่างมีหน้าที่ในการรับผิดชอบกันและกันและเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันคืออยู่กันจนวันตายร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรข้าหลายในการเรียนรู้เข้าใจในชีวิตหน้าที่บทบาทของในครอบครัวทั้งชายทั้งหญิงต่างเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันและมีหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลกันและกันสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าเจ้าทรงนำของหลายในการรักษาครอบครัวไว้อย่างดีตามชอบน้ำพระทัยพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าลักษณะของหุ้นส่วนชีวิตที่ดีเป็นอย่างไร แล้วท่านเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่ดีแล้วหรือไม่
ข้อคิดประจำนี้นะครับ เมื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต้องรับผิดชอบด้วยกันโดยมีเป้าหมายเดียวกัน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ